วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสเข้าร่วมงานกฐินสามัคคีของวัดมะกอกตลิ่งชัน ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ และเราก็ได้เก็บบรรยากาศงานบุญครั้งนี้มาฝากทุกๆคนด้วยครับ วัดมะกอกตลิ่งชันแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อพศ สองพันสามร้อยหกสิบสอง ครับ แต่ก็มีการสันนิษฐานว่าอาจจะสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยากันเลยทีเดียว ซึ่งในสมัยพระครูวิสุทธิศรีลาจารย์หรือหลวงปู่วงเป็นเจ้าอาวาส ท่านได้ดำเนินการสร้างสะพานข้ามคลอง ถนน กุฏิ หอสวดมนต์ และศาลาการประเรียนใหม่ รวมถึงการบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมวิหารน้อยและองค์พระป่าเลไล เมื่อพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นการบูรณะครั้งใหญ่ของวัดเลยก็ว่าได้ครับ ชมความงามของวัดกันแล้ว ต่อไปเราขอพาทุกคนชมบรรยากาศของงานกฐินของวัดกันบ้างนะครับ
ข้าว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม
ดังนั้นเรื่องของกฐินนี้ก็เป็นในส่วนแห่งวินัยกรรมคือเป็นสิ่งที่ของเราท่านทั้งหลาย ในระหว่างที่พระพุทธองค์ได้ทรงจำพรรษาอยู่ที่เชตวัน
นังมหังพลังปุญญานิปัตโลกัส
<laughs>